สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legends นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับทางด้านของ Goku UI Sign นะครับ ก็เป็นตัวละครระดับอัลตร้านะ ที่การ์ดค่อนข้างจะสวยมากๆนะ
みんなのためにここで負けるわけにはいかねえ。
ผมให้ เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจของผมเลยนะตอนนี้การ์ดสวยจริง โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆ ภายในเกมมันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะ บอกเลยว่าตัวละครระดับอัลตร้านี่ลูกเล่นใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เรามาเริ่มกันที่ Art Card นะครับ ในส่วนของ Strike Art นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เพิ่มขึ้น 20%นะครับ เป็นเวลา 5 วิเมื่อกดใช้งานเนาะ ในส่วนของ Blast Art ก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนการ์ดฟ้านะครับ ก็เมื่อกดใช้งานเนี่ยจะทำการฟื้นฟูคิ 30 หน่วยนะครับ บวกความแรงของการ์ดฟ้าแรงขึ้น 35%เป็นเวลา 3 วิ แล้วก็ทำลายการ์ดบนมือของศัตรูนะครับที่เป็นการ์ดฟ้าแล้วก็การ์ดเขียวทุกใบนะ เมื่อโจมตีโดนนะ โดยการ์ดใบนี้ก็มี Blast Armor นะครับในการพุ่งผ่าน Blast Art คู่ต่อสู้เนาะ ทางด้านการ์ดเขียวนะครับ เมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะจั่ว Blast Art นะครับขึ้นมือในใบถัดไปนะครับ ฟื้นฟูเลือด 15%นะครับ ฟื้นฟูคิ 50 หน่วยนะครับ บวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15%เป็นเวลา 10 วิ บวกพลังโจมตีของ Blast ใบถัดไปนะครับ แรงขึ้น 40%เนาะ แล้วก็มี buff ป้องกัน Cover Change พิเศษของคู่ต่อสู้อีก 10 วินะครับ และยังยกเลิก buff สถานะทางบวกของคู่ต่อสู้นะครับทั้งหมดด้วยนะ มาต่อกันที่ Ultimate Card นะครับ เมื่อกดใช้งานการ์ดใบนี้เนี่ย ก็จะมีความรุนแรงของ Ultimate นะครับ แรงขึ้น 50%นะครับ เป็นเวลา 3 วิ เพิ่มค่า Unique Gauge ให้กับตัวเองนะครับ 70%เพิ่ม buff นะครับ ลดค่าสถานะ Sustain Damage Cut ของศัตรูนะครับ 20%เป็นเวลา 3 วิ แล้วก็ทำการล็อก Rising Rush ศัตรูนะครับ เป็นเวลา 10 วิด้วยกันนะ แล้วก็ถ้าใช้ในช่วงที่มีเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ ตายลงไปนะ ก็จะมี buff ป้องกันการแพ้สีอีก โดยการ์ดใบนี้ก็จะมี Blast Armor นะครับ ในการพุ่งผ่าน Blast Art คู่ต่อสู้ได้นะ มาต่อกันที่ Ability นะครับ ในส่วนของ Main Ability เนี่ย ก็จะสุ่มทำลายการ์ดบนมือตัวเอง 2 ใบนะครับ แล้วก็จะจั่วการ์ดเขียวนะครับ แล้วก็การ์ด Ultimate Card ขึ้นมือนะครับ ฟื้นฟูเลือด 30%นะครับ ฟื้นฟูคิ 30 หน่วยนะครับ เพิ่มค่า Unique Gauge ให้กับตัวเอง 50%แล้วก็ลบล้างสถานะฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อเลือดเหลือศูนย์ของศัตรูลงนะครับ เป็นเวลา 15 วิเมื่อตัวละครนี้ทำการโจมตีนั่นเองนะ โดย Main Ability จะกดได้หลังจากระยะเวลาในเกมผ่านไป 25 วินาทีด้วยกันนะครับ เรามาต่อกันที่Unique Ability นะครับ มาดูกันที่ Unique Ability แรกนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยถ้าหากว่าตัวละครนี้นะครับแพ้การโดคาบากินะครับก็คือการชนหมัดนะครับ หรือว่าปล่อยพลังชนกันแล้วต้องกดแต้มนะ แล้วแพ้เนี่ยตัวละครนี้จะทำการหลบหลีกการโจมตีของศัตรูนะครับ ก็คือปัดเป็นความเสียหายเป็นศูนย์แล้วก็หยุด combo ไว้เลยนะ คือเริ่มใหม่ แต่ว่ามันจะมีกรณีพิเศษก็คือถ้าเราเจอตัวละครที่บังคับแพ้โดคาบากิอย่างโกคู UI หัวขาวตัวสีแดงนะ อันนั้นก็ไม่ต้องกดอะไรเลยครับ แล้วก็ปรับแพ้ทันทีเนาะ แล้วก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับให้กับตัวเองนะครับ ตั้งแต่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 150% นะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับ 70% นะครับ เพิ่มอัตราการฟื้นฟูคินะครับ 50% เพิ่มความเร็วจั่วการ์ด1เลเวลนะครับ และเมื่อตัวละครนี้นะครับเข้ามาในสนามเนี่ยจะทำการฟื้นฟูคิ 30 หน่วยนะครับ ลดค่าการใช้การ์ดนะครับของ Blast Art ลง 10 หน่วยเป็นเวลา 10 วินะครับ แล้วก็มี buff ป้องกันความเสียหายจากตัวละครที่แพ้สีอีก 5 วิด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับให้กับตัวเองนะครับ โดยนับจำนวนสมาชิกที่เหลืออยู่ภายในทีมนะครับ ตอนที่ตัวละครนี้เข้ามาในสนามนะ ถ้าทีมเราเหลือครบ 3 ตัวเนี่ย ก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 15 วิ แล้วก็มีจั่วไว1เลเวลเป็นเวลา 5 วินะครับ แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมเราเหลือคนนึงแล้วก็รวมกับเราเป็น 2 คนนะครับ ก็จะมีพลังโจมตีนะครับ เพิ่มขึ้น 50% นะครับ เป็นเวลา 15 วิ แล้วก็มีจั่วไว1เลเวล 10 วิ แล้วก็ได้ค่า Unique Gauge ครับ เพิ่มขึ้น 50% นะครับ แต่ถ้าเหลือเพียงแค่ Goku UI Sign ตัวเดียวนะครับ ก็จะมีพลังโจมตีนะครับ เพิ่มขึ้น 70% นะครับ มีความไวจั่วการ์ด1เลเวลเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า Unique Gauge ให้กับเรา 100% นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์นะครับ เมื่อตัวละครนี้เนี่ยเปลี่ยนตัวออกจากสนามนะครับ หรือว่ากลับไปอยู่ในโหมด Standby นะ ก็จะมีเพิ่มอัตราการชาร์จนะครับของ Unique Gauge นะครับ 30% เป็นเวลา 10 วินะครับ ก็คือ Unique Gauge เราจะเพิ่มได้เร็วขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 50% เลยนะ เป็นเวลา 10 วิด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการ regen เลือดนะครับ หรือว่าการฟื้นฟูเลือดทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเวลา 20 วิด้วยกันนะ และยังยกเลิกสถานะอาการผิดปกตินะครับ แล้วก็อาการผิดปกติทางกายภาพของตัวเองทั้งหมดนะครับ และลดลูกแก้วดราก้อนบอลศัตรูนะครับ 1 ลูกนะ ในส่วนนี้ทำงาน 2 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้นะครับ กดใช้งานนะครับ หรือว่าเปิดใช้งานการ์ด Ultimate นะครับ การ์ด Awaken หรือว่ากด Rising Rush ในขณะที่ตัวละครนี้อยู่บนสนามนะครับ จะทำการฟื้นฟูเลือดนะครับ 30% นะครับ ส่วนที่ทำงาน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มี buff ป้องกันความเสียหายจากสถานะการแพ้สีนะครับ เป็นเวลา 5 วิด้วยกันนะครับ ลดเวลาเปลี่ยนตัวของเพื่อนร่วมทีมนะครับลง 5 วินะครับ แล้วก็ลดคีคู่ต่อสู้นะครับ100 หน่วยนะครับ ลด Vanishing Gauge ของคู่ต่อสู้ลดลงเหลือ0นะครับ ในส่วนที่ทำงาน 2 ครั้งต่อ 1 เกมนะ แล้วก็ลด Art Power ของคู่ต่อสู้ครับ ในส่วนของ Ultimate Card แล้วก็ Awaken Card นะครับ 50%เป็นเวลา 3 วิด้วยกันนะครับ มาต่อกันที่ Unique Ability ที่ 2 นะครับ ก็จะมี Cover Change พิเศษนะครับ ในการ Counter Strike Art คู่ต่อสู้ได้นะ แล้วก็ต่อ combo กับการ์ดฟ้าได้นะครับ แล้วก็ Unique Gauge ของตัวละครนี้นะครับ จะลดลง 30%ครับ ทุกครั้งที่ศัตรูโจมตีมาแล้วก็หลบด้วย Unique Gauge ของตัวละครนี้นะ แล้วก็ตอนที่อยู่ในสนามเนี่ยตัวละครนี้จะลด Unique Gauge ของตัวเองครับลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ส่วนการเพิ่มของตัวละครนี้ก็คือจะเปลี่ยนตัวออกนอกสนามครับกลับสู่โหมด standby นั่นเองนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ตัวละครนี้นะครับโดนศัตรูต่อ combo นะครับหรือว่าศัตรูเปิดการ์ดในระยะประชิดใส่เรานะไม่ว่าจะเป็น Strike Art การ์ดฟ้าหรือว่าการ์ดเขียวบางประเภทเนี่ยตัวละครนี้จะทำการยกเลิกนะครับหรือว่าหลบหลีกการโจมตีนั้นเลยนะครับ โดยที่ 1 เกมนะครับจะสามารถหลบหลีกการโจมตีระยะประชิดนะครับได้ 3 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้เอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับเมื่อเปิดใช้งานการหลบหลีกนะครับจากการใช้ Unique Gauge นะครับก็จะมีจั่วการ์ดเขียวนะครับขึ้นมือในใบถัดไปนะครับทำงาน 1 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ 15%เป็นเวลา 15 วิ แล้วก็ลดค่าการจ่ายการ์ดทุกใบลง 5 หน่วยเป็นเวลา 10 วินะครับ แล้วก็มี buff ป้องกันนะครับการลดคีนะครับจากเอฟเฟกของตัวละครศัตรูนะครับเป็นเวลา 10 วิด้วยกันนะครับ และยังลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ 1 วินะครับ แล้วก็ในส่วนความสามารถใหม่นะครับของเกมนะครับก็คือนะครับเมื่อศัตรูนะครับทำการ cover change ลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นการ cover change แบบปกติหรือพิเศษนะครับในขณะที่ตัวละครนี้อยู่ในสนามแล้วโจมตีด้วย Strike Art หรือว่า Blast Art นะครับ ก็จะทำการเหวี่ยงศัตรูออกไปในระยะไกลนะครับ ส่วนตัวละครที่พยายามนะครับ cover ลงมาในสนามเนี่ยก็จะถูกปัดออกนอกสนามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะเวลาการเปลี่ยนตัวปกติเลยนะ ส่วนตัวที่โดนต่อ combo ต่อก็จะโดนต่อ combo ต่อไปนะครับ โดยความสามารถนี้สามารถทำงานได้ 1 ครั้งต่อ 1 เกมนะ แต่สามารถ reset แล้วก็เปิดใช้งานได้อีกครั้ง ถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยตายไปถึง 2 ตัวนั่นเองนะครับ ผมจะขอเรียกว่าการ counter cover change นั่นเองนะ เมื่อเปิดใช้งานการ counter cover change ได้เนี่ย ตัวละครนี้จะจั่ว ultimate card ขึ้นมือในใบถัดไปนะครับ ฟื้นฟูคิ 60 หน่วยนะครับ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะห้ามเปลี่ยนตัวเป็นเวลา 3 วินะครับ โดยที่การ counter cover change นี้นะครับ เป็นการเบี่ยงศัตรูออกไปในระยะไกลก็จะสามารถต่อ combo กับ Strike Art Blast Art การ์ดฟ้า แล้วก็ Ultimate Card ได้ด้วยนั่นเองนะ โอเค และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดนะครับของ Goku Ui Sign นะครับระดับอัลตร้านะครับ บอกเลยว่าความสามารถค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ จุกจิกแล้วก็ปั่นป่วนสุดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูทางด้านทีมนะครับ แล้วก็ Equipment นะครับที่ผมใช้กันดีกว่านะ ก็ทีมที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่มาจาก episode ครับ Universe Survival Saga นะครับ
ここで負けるわけにはいかねえ。
จากภาคซูเปอร์นั่นเองเนาะโดยเป็นแท็ก Universe Left ซะส่วนใหญ่นะ ส่วน Equipment นะครับที่ผมเลือกใส่ให้กับตัวละครนี้นะครับ ก็จะเป็น 3 ชิ้นนี้นะ ชิ้นแรกเนี่ยก็จะมีการฟื้นฟูเลือดที่เยอะขึ้นครับ บวกกับ Unique Ability ที่ให้มา 50%ก็จะได้อีก 10%เป็น 60%นะในการ regen เลือดทีละนิดทีละนิดในช่วงอยู่ในโหมด Standby นั่นเองเนาะ ส่วนช่องที่2นะครับก็จะมี Base Strike Defense กับ Blast Defense นะครับ 22%นะ แล้วก็ได้ทางด้านของ Blast Attack ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ 35%นะ ส่วนช่องกลางนะครับก็จะบวกความรุนแรงของ Ultimate Damage เพิ่มขึ้น 10%นะครับถ้าอัพเต็มแล้วก็ช่องกลางก็จะเป็นทางด้านของ Strike Defense กับ Blast Defense นะครับ ช่องสุดท้ายก็จะเป็น Blast Attack เหมือนกับชิ้นตะกี้เนาะ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะมี Blast Attack นะครับ แล้วก็มีอัตราการรีคินะครับที่เพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็โอ้ยขออภัย ช่องที่ 2 ก็จะเป็น Blast Attack เหมือนกันนะ แล้วก็มีความแรงการ์ดฟ้านะ ส่วนช่องสุดท้ายก็จะเป็น Blast Attack แล้วก็มีเลือดที่เพิ่มขึ้นมานะ เอาไว้ยื้อ fight ช่วงโดนต่อ combo นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็จะมี Equipment ที่แนะนำด้วยนะ ชิ้นนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็จะมี Blast Attack ที่ค่อนข้างสูงนะครับ มีอัตรารีคินะครับ มี Strike Damage แถมมาด้วย แล้วก็มี Strike Defense นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่มองว่าเหมือนจะคุ้มแต่ว่าแอบใช้ยากเหมือนกัน ก็จะเป็นชิ้นนี้นะ ก็จะมี Ultimate Damage เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะ ถ้าอัพเต็มก็ 15%นะ แล้วก็มีฟื้นฟูอัตราการฟื้นฟูเกจหลบนะครับ ในช่วงที่เราใช้เกจหลบไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังมี unique gauge ครับในการหลบคู่ต่อสู้อยู่นั่นเองนะ ก็จะทำให้เกจหลบเรากลับมาใช้ได้เร็วนะ แต่ว่ามันก็จะสวนทางกับ unique gauge รูปแบบใหม่ของโกคูนะครับ ก็คือถ้าเราโดนต่อการ์ดด้วยระยะประชิดเนี่ย มันจะทำการ cancel นะ ซึ่งแสดงว่าไอ้ก่อนหน้าที่เราจะเปิดใช้ความสามารถนี้เราโดนตีไปก่อนหน้านั้นแล้วนะ เกจหลบเราก็จะกลับมาใช้ได้แล้วนั่นเองนะ ในส่วนนี้ก็จะมีทั้งส่วนที่ดีแล้วก็มีทั้งส่วนที่ไม่ดีนะ อยู่ที่คุณผู้ชมเลือกใช้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน
ここで負けるわけにはいかねえ。
pvp กันเลยดีกว่านะครับ ไป เกมแรกเราเจอเป็นทางด้านของซุนแฟมิลี่นะครับ ก็มาตั้งแต่รุ่นปู่นะ รุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานเลย ฉากเปิดตัวอย่างตึงอ่ะ โอ้โห แม่งเท่ทุกอย่างกล่าว ขยับเข้าไปครับ เข้าไปแนบความสัมพันธ์แล้วสไตล์เข้าไปครับ เป็นการโดคาบากิ แล้วมันเหมาะกับผมมากในการกด ที่กาก <laughs> โอเค ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเข้าไปแนบเนื้อใหม่ไงจังหวะนี้โดนหลบได้ครับ ล็อกหลบ สลับเลยครับ โดนสวนมาก่อนนะ cover change ครับ ตัดการ์ดบนมือคู่ต่อสู้ไปก่อน โอเค เขาสิ้นสุด combo ครับ โอ้โห อะไรกระแทกมาก่อนเราได้ยังไง blast ชนครับ แล้วเราเลือกหลบ สลับเป็นฟรีเซอร์ สไตล์เข้าไปโดนหลบได้ครับ โอ้โห แล้วโดนการ์ดเขียว cover change ลงมาครับ เพื่อหวังให้เขากดทางด้านของ Strike Art นะ เพื่อที่จะหยุด combo นะครับ โอ้ แต่ว่าเหมือนจะเป็น blast ทั้งมือหรือเปล่า โอเค เขาน่าจะ blast ทั้งมือ <laughs> เกือบตาย เล่นดีอะฝั่งนู้นไม่รีบบุก เป็นคนที่รับมือยากคนประเภทนี้ โอ้โห โดนต่อเนื่องเลยครับ cover change ครับ โอ้โห โดนตัด combo ด้วย เรียกได้ว่าเรา เละมากต้นเกม ไหวปะนี่ โอเค อยากใจร้อนตามเข้าไปนะครับ โอ้โห แต่ว่ายังโดนอยู่ดีนะครับ น่าจะต้องเสียตายเกิดทางด้านของโกคูบูครับ โอ้โห เรียกได้ว่า 60 วิแรกผมยังไม่สามารถทำให้เลือดเขาลดได้เลย หยาบจัดเลยวะ กัดฟ้าไปเลย โอเค หลบ โอ๊ย หลบไปอีกหนึ่งทีครับ โอ้โห ต้องเปลี่ยนตัวแล้ว เอ้ย โอ้โห เสียดายว่ะ ตะกี้ นี่เป็นการ์ดเขียวที่ เป็นแอนิเมชันระยะประชิดนะ ที่จริงเราควร ยืนรับไปก่อนนะครับ แต่ว่าเลือดผมน้อยอะผมก็ไม่กล้าเสี่ยง แล้วโกคูฟรีเซอร์ผมตุยไปก่อนแล้ว อ้าว จังหวะนี้ผมได้คืนตัวหนึ่งครับ เรียบร้อยจังหวะนี้ นี่คือความโกงครับ บอกเลยว่าสีม่วงยืนยากมาก ถ้าเจอทางด้านของโกคู ui sign เป็นไง แป๊บเดียว ความเสียเปรียบเริ่มกลับมาเล็กน้อย ปึ๊บ สลับ โอเค เรามี unique gauge ในการหลบหลีก โอ้โห ไม่โดนว่ะ เอาแล้วไง เฮ้ย แรงจัด แล้วผมล่วงไปก่อนนะ Blast เข้าไปครับ ล็อกหลบครับเขาใช้เกตหลบไปแล้ว Blast เข้าไปครับ โอเคครับ เราใช้ได้หนึ่งครั้งนะ จากที่เพื่อนร่วมทีมตายไป2ตัวนะ โอเค แต่เหมือนว่าเขาจะมีอีก1เลือดอีกหลอดหนึ่ง โอ้โห เกมหยาบ เกมหยาบจัด ปึ๊บ หลบ ต่อที่ไปครับ การ์ดเขียวครับ Main Ability Blast เข้าไป อ้าว โดนครับ จังหวะนี้เรียบร้อยแล้วล่ะ 1-1 แล้วเรามี Rising Rush นะครับ เอ้า สวยดิอย่างนี้ กด Rising Rush ไปเลยนะ เรียบร้อยครับ เอาวะ เกมพลิก เหมือนเกมจะพลิกเลย เรียบร้อย GG ครับ โอ้โห เกมพลิก
おめえの力、オラには通用しね
โอเค เกมนี้เจอเป็นไฮบริดไซย่านะครับ แล้วก็3ตัวบนเหมือนเดิมนะ ผมจะเอาโกคูเป็นตัวแรกตลอดนะ เพื่อจะดูฉากนี้ <laughs>
ここで負けるわけに
เขาแค่คนคลั่งอนิเมะคนหนึ่งเปลี่ยนตัวไหม เอาเปลี่ยนเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ติดอยู่แล้ว แต่เราไม่ต้องรีบใช้ก็ได้นะ เพราะว่าเรา burst เขาไม่ตายนะ เราก็ต่อการ์ดปกติเราไปก่อน เพื่อทำ combo โอเค เขาเปลี่ยนทั้ง เปลี่ยนอะไรมาเราก็ชิวๆครับ ป๊อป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  คืนเต่า ยัดเข้าไป ครึ่งหลอดกว่า โอ้โห แรงจัด เป็นตัวที่เก่งทั้งต้นเกมแล้วก็ late game นะ ตัวละครนี้
無駄だ。
โอ้โห โดน cover change blast เลยว่ะ ผมน่าจะ strike ไปก่อนนะ หลบ blast เข้าไปครับ ชน หลบอีกทีนึง อ้าว เขาการ์ดฟ้าเข้ามา โดนดิครับ blast สลับโกคู UI ครับ โอเค ทำไมโกเทนมันถึกขนาดนี้ โอ้โห เปลี่ยนลงมาเรื่อยๆเลยนะ แต่ว่าเขาไม่มีการ์ดฟ้าในการต่อ combo ครับ แล้วผมหลบ perfect จังหวะนี้ ลำยาวๆ ลำแบบต่อเนื่อง สลับ 19 combo blast เข้าไปครับ สไตล์เข้าไป โอเค โดน cover change พิเศษ หลบ เลือกการ์ดถูกเป็นสไตล์นะครับ blast เข้าไปเจอได้ทางด้านของทรังนะ สลับฟิเซอร์ฟื้นคิ การ์ดเขียวจั่วใหม่ ฟื้นคิด้วย โอเค อีกใบครับ โอ้ แล้วเป็น blast หมดเลยนะ คงจะต้องให้ฟิเซอร์ต่อการ์ดไปก่อน โอเค สไตล์เข้าไปครับ สลับการ์ดฟ้า ไม่ไง ฮึบ โอเค ยึกยักยึกยักก่อน รอเกตหลบนิดนึงนะ
どうした？
blast เข้าไปครับ หลบ โดนต่อยทิ้งมาครับ โอ้ยอ๋อโดนเลย โอ้โหหมัดเดียวโคตรแรง <laughs> ตัดการ์ดบนมือคู่ต่อสู้ไปก่อนครับ เฮ้ย หลุด combo โอเค การ์ดเขาหมด ไล่กระแทกเข้าไปเลยครับ ตามไปสไตล์ต่อเนื่อง สลับเป็นฟีเซอร์นะ เพื่อการ cover change พิเศษ จั่วการ์ดเพิ่ม ทำไมมันนานจังวะเกมนี้ นวดนานจัดเลย blast เข้าไปครับ อีกใบ โอเค ต่อ combo แบบ108ท่า5นาที อ้าว โดนตัดคีด้วย หลบ
オラがやる。
การ์ดฟ้าไปเลยครับ ตาย ของจริง ฮึบ blast เข้าไป ต้องสไตล์เข้าไปกว่าเขา cover change โอเค blast เข้าไปอีก ตีไม่เข้าเลยนะ คือสิ่งเดียวที่เป็นอุปสรรคสำหรับโกคูของเราก็คือโกฮังตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นสีแดง <laughs> ศัตรูโดยธรรมชาติ หลบ สไตล์เข้าไป blast ครับ อ้าว ทรังมา ตายเลย
オラが相手だ。
ฮึบ โอ้ย โอเค ได้เวลาแปลงร่าง ได้เวลาฮีโร่ โอเค โกฮังใช้การ์ดฟ้านะครับ ก็จะฟื้นฟูเกจหลบนะครับ 70% น่าจะกลับมาใช้ได้อีกรอบอะ เราจะพึ่งบูมบาม เปิดการ์ดไปเดี๋ยวโดน perfect หลบนะ ยึกยักไปก่อน แต่ว่าเราตีเขาไม่เข้าเลย blast เข้าไปครับ blast เข้าไปครับ นวด นี่เขาเรียกว่านวดของแท้เลยนะ กด Main Ability ครับ เพื่อฟื้นชิ แล้วไปเลยใบแรก โอ้โห อึดมาก โอ้โห แล้วกด Main Ability เลือด กลับมาเหมือนจะเต็มหลอด <laughs> ไม่ไหวแล้วหมดความอดทนฮะ ผมขอใช้ Ultimate Skill ดูแอนิเมชันตัวเองก่อน <laughs> แม่งอึดจริง ไม่ยอมตายอ่ะ โอ้โห แล้วสไตล์เข้ามาสุดทางเลยครับ สลับฟิเซอร์ครับ เป็นสีที่ชนะทาง ถ้าเขา Rising Rush มาเราคงจะต้องใช้ UI เขียวนะในการรับ damage สลับเป็นโกคูเพื่อ regen เลือด แถบเข้าไป หลบ
オラがやる。
หลบอีกที
あとは任せろ。
Rising Rush จริงด้วย ดีแต่เราไม่คอยตามฮะ โอเค น่าจะตายแล้ว นานจัดเลยนะ เกมนี้ เหลือ 18 วิ <laughs> โอเคครับ
こんなもんか。
โอเค ตานี้ก็เป็น ไฮบริดไซย่านะ ผสมซาก้าฟอร์มเดอะมูวี่นะครับ
着をつけっぞ。みんなの
เจอเป็น2แดงซะด้วย เฮ้ย โดนก่อนครับ สไตล์
気つけろ。久しぶりですね。オラにゃ覚悟しろ。
โอเค อ่ะ หลบ perfect ครับ สวนต่อเลย สลับ blast เข้าไปครับ blast เข้าไปครับ สลับโกคู UI แล้ว blast เข้าไปครับ อ้าว น่าจะได้เสียเกิดเลยเนี่ย ต่อให้ไม่ cover change ก็น่าจะตายอยู่ โอเคเรารวม blast เข้าไปเพื่อการมันเปลี่ยนตัวนะครับ แท็บเรียบร้อย เขาเล่นยากนะ เขาเสีย ชีวิตแรกค่อนข้างเร็วเลย ปึ๊บ อ้าวเรียบร้อยน่าจะตายเลยนะเนี่ย เพราะว่าถ้าเขา cover change มาเราจะ ติดความสามารถพิเศษไง เรียบร้อยพิกโกโล เป็นการ burst ที่ดีนะ บอกเลยว่าถ้าเป็นสีม่วงก็ตายแน่นอนช็อตนี้ แต่ด้วยตัวเขาดาวน้อย ก็น่าจะตายเหมือนกัน เรียบร้อยครับ หลบยึกยักยึกยัก ได้อีกทีหนึ่งนะ โอเค เราโดนครับ เนื่องด้วยโกฮังนี่มี buff ป้องกัน cover change หลายจุดนะ ผมไม่ชัวร์ว่า มันกันได้ช่วงไหนจังหวะไหนบ้างนะ โอ๊ยโหโดนตัดเกตหลบ การ์ดเขียวครับ ฟื้นเกตหลบมาเล็กน้อย การ์ดฟ้ามาต่อยทิ้งไปก่อน กด Main Ability ครับ จั่วการ์ดขึ้นมาใหม่
あとは任せろ。
ยึกยักยึกยักยึกยัก โอเค
どうした？
ผมยังไม่กล้าเล่นสุดนะ ด้วยตัวละครที่ผม เป็นสีเหลือง แล้วก็เวลาเปลี่ยนตัวเพื่อนยังไม่มี ในช่วงที่เราเล่นพลาดเราอาจจะโดนสวนตายได้ ก็เลยยืนรอเพื่อนเวลาเปลี่ยนตัวเพื่อนเล็กน้อยนะ โอเคเกิดใหม่เลยฮะ ด่าไม่ได้ แล้วโดนผมไง บลาสเข้าไปนะ โกคูตัวนี้มี cover change พิเศษอยู่
僕の番だ。
เฮ้ย โอ้ยเกือบ เอาเกลหลบขึ้นมาก่อน บลาสเข้าไปครับ เขาพลาด สไตล์เข้าไปเลยนะครับ อ้าว โอเค คิดว่า buff การ cover change พิเศษผมจะหมดไปแล้ว ตายซะ บี้เข้าไป สลับ เออยึกยักยึกยักยึกยัก การ์ดเขียวครับ สไตล์ใส่ไปเลยครับ Blast เข้าไป จริงๆผมก็กำลังชั่งใจสำหรับ Legend Limited ตัวหลักอยู่ ว่าจะทำตัวละครนี้หรือว่าทำโกฮังบีสดีนะ ในการอัพดาว คือชอบทั้งคู่
オラがやる。
แล้วก็เก่งทั้งคู่ คนละประโยชน์คนละแบบนะฮะ
ライ
โอเค เขาน่าจะตายนะครับ
行くぞ。
โอ้ยหน่วง เดี๋ยวขอปิดเกมด้วย Ultimate Skill
オラが終わらせる。
เท่ๆ หน่วงอะไรเนี่ย เรียบร้อยครับ
ダメだ。
ฟอบฟอบ เสิร์ฟขึ้นเตาไปถึงหน้าแล้วก็ตุยไปที่เรียบร้อย
おめえの力、
โอเค GG
オラには通用しねえ。